หากเราจะนึกถึงรถมอเตอร์ไซค์ automatic พรีเมียมอย่าง All New Honda PCX หนึ่งหกศูนย์ นั้น โดยพื้นฐานของตัวรถแล้ว มันได้ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองเป็นหลัก หรือสำหรับการออกทริปในระยะกลางๆนะครับ แต่ว่าทางจุลักเซนดี้ดีไซน์ก็ได้ทำการเผยภาพ render ของรถรุ่นนี้ ที่ถูกดัดแปลงให้มันอยู่ในรูปแบบที่มีความสปอร์ตแบบจัดเต็ม ซึ่งถือว่ามันแปลกตาไปจากเดิมเลยทีเดียว โดยทางผู้ออกแบบนั้นนะครับ ได้นำเอาแรงบันดาลใจของตัวรถมาจาก Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ เอส พี รุ่นใหญ่ ถ่ายทอดองค์ประกอบบางอย่างลงมาสู่ All New Honda PCX หนึ่งหกศูนย์ คันนี้ โดยนอกจากสีสันและลวดลายแล้ว ยังมีการเปลี่ยนแปลงล้อแม็กของตัวรถ แฮนด์จับตัวรถให้เป็นแนวสปอร์ตมากขึ้น รวมไปถึงก้านเบรก ระบบกันสะเทือนหน้าก็จะมาเป็นแบบหัวกลับ Upside Down นะครับ เพื่อให้มันรองรับการขับขี่ที่สปอร์ตได้ยอดเยี่ยมมากขึ้น ในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหลังก็จะทำการใส่แบบมี sub tank มาให้ ชิลด้านหน้าปรับเป็นแบบทรงเตี้ย เบาะนั่งตัวรถปรับเปลี่ยนมาให้เป็นเป็นท่าที่มีความกระชับ เหมาะกับแนวสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง ภาพรวมแล้วก็ถือว่ามันมีความลงตัวเอามากๆเลยทีเดียว แม้ว่าภาพที่เราเห็นกันตอนนี้ มันจะเป็นเพียงภาพ render จำลองเท่านั้น แต่ก็เชื่อว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ครอบครองตัวรถรุ่นนี้ได้ หากต้องการที่จะนำมันไปตกแต่งในแนวสปอร์ตแบบนี้นะครับ โดยราคาของ All New Honda PCX หนึ่งหกศูนย์ ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยเรานั้น จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ